สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้นะคะกลับมาใช้ชีวิตปกติแล้วอยู่ในอเมริกามาถึงก็เริ่มต้นใช้ชีวิตด้วยการกินกับข้าวที่ทำเหลือไว้จากวันก่อนว่าจะกลัวเป็นไรครับทานับบข้าวที่ทำเหลือไวจากวันก่อนก็คือแม่ทำกว๋วยเตี๋ยวไก่เนาะใส่เต้าหู้ลงไปสักสองชิ้นเดี๋ยวรอดเย ใส่ผักโขมผักโขมนี่ก็จินตนาการเอาว่าเอ้ยเบบี้สเปเน็ก็จินตนาการเอาว่าอันนี้คือตำลึงเยอะอยู่ใส่ไปเลย you want soup james <Why? S 1> you want soup for lunch huh for dinner for now I have oh you have to yeah if you have it yeah sure ah uh, you can have this there one second เนี่ย I eat I eat มีเจมมาตัด I eat มาคำเสียสละกทำคำแม่บ้านผู้เสียสละเจมเดินออกมาจากห้องน้ำธัญญาก็เลยปกติเขาไม่ทานของวันอย่างนี้นะธัญญาทำซุปอยู่ก็เลยถามเขาว่าจะทานไหมเขาบอกมีเหรอ มีก็เอานั่นแล้วก็ให้เขาทานไปก่อนแม่ทัญญาเดี๋ยวเดี๋ยวแม่ธัญญาก็จะทานเป็นเหมือนต้มเลือดหมูเนาะใส่ข้าวแทนเพราะว่าบนเส้นมันมีอยู่นิดนึงเหลือมาจากเมื่อวานเนาะเราก็เสียสละไปให้เขาทานไปเรามันง่าย,ายๆทานเลยก็ได้แต่แม่ทัญญาก็ทานกับข้าวแล้วก็ใส่ผักเยอะๆเออเฮลตี้ คนมาตัดนะ Thank you so much. Ooh, น่ากินมากเลยเจมคิดถึงซุปย so huh? okay, ูเซจูมิซซุปโอเคสนุกฝนตกชุมช่มฉ่ำมาก no more fire right เอออีาฝนมาช่วยดับไฟ เรียบร้อยไม่มีไฟป่าแล้วหมดสิ้นทุกอย่างแต่ก็ต้องระวังนะคะคุณผู้ชมฟ้าฝนวันนี้ฝนตกก็คิดถึงบ้านนะฝนตกนี่ถ้ากลับมาจากเมืองไทยแล้วอากาศแบบนี้เนี่ยโอ้โหพาให้คิดถึงบ้านแบบ แบบในหนังหรือมิวสิกวิดีโอเลยค่ะคุณผู้ชมบรรยากาศมันแบบมันเศร้ามันเหงาเนาะแต่ดีว่าอันนี้ปรับตัวได้ละฝนหยดใส่หัวหนึ่งอาทิตย์ละก็โอเคปรับสภาพได้นะคะซีโซเวยตเปียกหมดหูกระดดจะกลัวอยากเดินโอเคบอยสก้นใส่ g o o ป boy. ยของแม่ทัญยาจากที่ว่าจะทานเป็นก๋วยเตี๋ยวไก่นอ้องก็คล้ายๆเหมือนกับว่าต้มเลือดหมูแต่เราใส่เต้าหู้เองก็เฮลตี้ะคุณผู้ชมอาหารนี้เป็นอาหารที่เฮลตี้อีกหนึ่งอย่างนะคะเราใช้เต้าหู้แทนเลือดหมูไม่มีเลือดหมูเราอยากทานเลือดหมูอารมณ์ประมาณต้มเลือดหมูเราก็ใส่เต้าหู้แทนคล้ายๆกัน แล้วก็ดีต่อสุขภาพด้วยค่ะคุณผู้ชมฝน,นตกตกทานอะไรร้อนๆนี่มันเข้าจริงชมดูเฮ้ อยู่เมืองไทยนะคะออกไปหน้าปักซอยลายแมน,แ,มนแกร็บอะไรกันโทรกลิง้งมาหน้าบ้านอยู่อเมริกาอยากทานก๋วยเตี๋ยวอยากทานต้มเลือดหมูนู้นขับรถไป2 0 3 0ิมนาทีบางทีหนึ่งชั่วโมงเพราะฉะนั้นทำเอง,เร,เ,องเราทำเองเนี่ยแม่มาอยู่เนี่ยนะแม่จะบางอย่างตอนเราอยู่เมืองไทยเราไม่ได้ทำเองใช่ไหมแต่พอแม่มาอยู่เนี่ย แม่จะทําเองเกือบทุกอย่างอะไรที่อยากทานเพราะว่ามันประหยัดเวลาประหยัดเงินประหยัดเงินยังไม่เท่าประหยัดเวลานะคุณผู้ชมเพราะว่าการที่เราจะไปร้านก๋วยเตี๋ยวที่อร่อยๆในแต่ละร้านเนี่ยมันก็ต้องใช้ระยะเวลาขับรถแต่งตัวอีกเพราะฉะนั้นแม่อยากทานอะไรแม่จะค้นหาว่าเขาทํากันอย่างไรนะคะดูทีวีมั่งดู youtube แล้วแม่ก็มาปรับสูตรแล้วก็ทําทานเองซึ่งอร่อยเฮลตี้ใส่เครื่องได้ถูกใจอย่างที่เราต้องการ hmm okay. well uh, you can't get a, a big piece of bubble right. warm, not really. Okay. <laughs> Can you help? Me? No, it's okay. <laughs> okay. You know, when you were gone one month, I don't bring you barbecue Oh my goodness! Why? Because oh no, I only use two bags of garbage. <laughs> it's nothing bad. Go bad smell or no, no, something? No, no, not at all. I, I put it in uh, garbage. I, I lock it. Close it. Oh. I tie it. Oh. I, I put it out when you came home on on Monday night. I put the garbage out first time. Oh my goodness! I, I I thought you bring every week. No. I, for what? Only had, every two weeks. I only use one bag. เจมบอกแม่ไม่อยู่บ้านหนึ่งเดือนไม่เคยเอาขยะออกไปทิ้งเลยเขาบอกว่าเขาบอกว่าขยะมันน้อยมากมันไม่มีอยู่คนเดียวก็เลยแบบทิ้งวันก่อนหน้าที่แม่จะมาแต่ดีนะว่าอากาศเยน็นแล้วเขาก็ไม่ได้ทำอะไรเยอะด้วยเออว่าไปนั่นแม่จะให้คุณผู้ชมดูว่าซื้ออะไรมาบ้างจากเมืองไทยนะไม่ได้ซื้อแบบ ไม่ได้ซื้ออะไรเยอะอ่ะซื้อแต่ของใช้ในครัวข้าวของที่จะใช้ในครัวซอสเซิร์ฟอ,อะไรพวกนี้คือน้ำหนักที่มีอยู่เหลืออยู่เนี่ยแม่ก็ใส่มาจนเต็มกระเป๋าอ่ะเท่าที่ใส่ได้แต่๋ยวคุณผู้ชมดูว่ามีอะไรบ้างนะคะคืออันนี้ฝากใส่กระเป๋าของแบนดอนก่อนเพราะแบนดอนเขากลับมาก่อนเนาะสำลีก็ซื้อน่งคืออะไรที่มันแทนที่ไม่จะหาอะไรยัดที่เป็นแบบว่าเออ เป็นเม็ดโฟมนิ่มๆแม่ก็ซื้อสัมีเนี่ยล้วก็ยัดมาพร้อมถูกนะคะนี่วอดจากัว nothing for you boy โอเคให้ดูเป็นตัวอย่างซื้อบวยอันนี้มาจากเชียงใหม่นาะถุงหนึ่งน่าจะครึ่งโลซื้อมาหลายถุงอยู่แม่ชอบทานบวยนี่นะคะใครจะเชื่อซื้อข้าวร้อยห้าสิบบาท ซื้อมาให้อพวลโลทานกะปิจ้ะกะปิไปหัวหินก็ซื้อมากล่องหนึ่งมามา่าเด็บมาทำไมไม่แตกซื้อมาด้วยสำลีเอามีอะไรอีกข้าวเอาของที่ต้องซื้อซุปไก่ก้อน แผงใหญ่นี่ไม่กี่บาทเมืงเองที่นี่แพงนะคะแม่ก็ซื้อมาเนาะซื้อแป้งโกกิคืออะไรที่เห็นวันนั้นนะแม่ไปโรตัสเนี่โรตัสหน้าปักซอยแม่แม่หยิบอะไรได้แม่ก็หยิบหยิบมาก่อนจะมานะคะนี่ซื้อซุปไก่ก้อนอันนี้คือของของใช้ในครัวเรือนที่แม่ซื้อมาเดี๋ยวจะให้ดูวุ้นเส้นอเมริกาวุ้นเส้นแพง เป็นที่นี่ขายแพ็คขนาดนี้นะ 5, ห้าหกเหรียญนะ่ะหกเหรียญนะคุณผู้ชมแม่ก็ต้องซื้อของพวกนี้คือพวกซอสพวกอะไรที่อเมริกาแพงมากคุณผู้ชมเชื่อไหมว่าแม่แบกซอสมาด้วยไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนี่หออย่างดีซอสอะไรเอ่ยให้ดูเลยให้ถ่ายปิ้งคือทุกซอสที่ซื้อได้แม่ซื้อหมดอันนี้เป็นน้ำมันหอย,ยค่ะน้ำมันหอยดาด็กสมบูรณ์ที่นี่แม่ไม่เห็นมีขายเลยอะ่ะ ปาเด็สมบูรณ์แม่ก็เลยซื้อมาที่นู่นเท่าไหร่ไม่รู้ถูกแต่ที่นี่นะน้ำมันหอยเนี่ยถ้าเป็นสาแม่ครัวก็ประมาณสี่เหรียญกว่าถ้าเป็นยี่ห้อแพนด้าเนี่ยก็เจ็ดเหรียญคุณผู้ชมครูด้วยสามสี่แม่จะไม่ซื้อได้อย่างไรแม่ก็ซื้อของพวกนี้มาเนี่ยน้ำมันหอยเ,ยเออแบบนี้นี่ยเนี่น,น,นี่แบบนี้ซื้อมาตั้งหลายขวดนะแล้วแบนดอนก็แบกมาอันนี้อะไรเนี่ยน,น,นี่ให้ถ่ายซิอันนี้ก็จะเป็น แต่แม่ก็ต้องห่อมาอย่างดีแล้วแม่ก็ใส่ถุงนะคือคิดว่าถ้ามันแตกอย่างนั้นก็ให้มันอยู่ในถุงใครจะว่ายังไงก็ช่าง,งแต่แม่แต่แม่ขอซื้อน้ำปลาได้ไหมน้ำปลาที่นี่นะขวดละประมาณแบบ30มสิบาทนะที่เมืองไทยอันนี้นะทิพลดที่นี่ขวดละประมาณสามเหรียญกว่าสี่เหรียญแม่ก็ซื้อมานี่ที่นี่ก็ไม่ต้องพูดสี่เหรียญห้าเหรียญ นี่เราก็จะเป็นของที่แม่ซื้อมาเดี๋ยวแม่ก็จะจัดใส่ตู้ให้ดูหลักๆนะแต่ถามว่าอย่างละกี่ขวดนี่ก็อย่างละสองสามขวดนะคะทุผู้ชมแป้งครดโมกไว้ทาหน้าเพราะว่าอย่างที่บอกว่าแม่ใช่ใช่ใชไหมคะช่วงนี้แม่ใช้แป้งกระป๋องทาหน้าแต่ว่าแป้งแต่อย่างหนึ่งคือในอเมริกาเนี่ยไม่ค่อยมีแป้งฝุ่นขาย จะมียี่ห้อจอร์นสันมียี่ห้อที่แม่ใช้ยี่ห้ออะไรบีสนะคะยี่ห้อจอร์นสันซึ่งมันน้อยมากอะแต่เมืองไทยเยอะแยะมากแป้งฝุ่นแม่ก็เลยซื้อยี่ห้อคโดโมกมาไว้ใช้สําหรับหน้าแม่เพราะว่าหน้าแม่เนี่ยนะคะใช้เคชนะใช้ครีมทาผิวยี่ห้อเคชผลิตในอเมริกาแล้วแม่ก็ใช้แนะต่ครีมนะบารุงกลางคืนเช้าแต่เช้าเนี่ยแม่จะเพิ่มครีมกันแดดไปด้วยนะคะเพราะว่าเราต้องใช้ครีมกันแดดหลังจากนั้น แม่ก็ใช้แป้งฝุ่นนี่แหละทาเนี่ยอย่างวันนี้ก็ใช้แป้งฝุ่นทาแล้วก็แต่งหน้านิดหน่อยบางๆแค่นั้นพอแล้วนะคะลิปมันอันนี้เคเจซื้อเออให้ดูน้ำตาลปี๊ดน้ำตาลปี๊ที่นี่ก็แพงคุผู้ชมนิดเดียวอะ่ะแบบเออห้าเหรียญหกเหรียญอะไรเงี้ยแพงมากเก้าสิบาทนี่น้ำตาลปี๊บันนี้ดีมากซื้อมาจากที่หวัวหินเพชรบุรีนะคะแล้วซื้ออะไรอีกปีที่แล้วแม่ซื้อน้ำจิ้มสุกี้มาด้วย ปีนี้แม่ลืมแต่ว่าก็ไม่เป็นไรนี่เหมือนกันโอเคนี่แม่ก็โชว์ให้ดูของที่แม่ซื้อมาแต่แม่ดีใจมากก็แม่ได้ซื้อข้าวไรซ์เบอรี่มาด้วยที่นี่แพงมากเนาะแล้วมันก็ไม่ได้ถึงกันหนักมากดีนะว่าแม่ไม่แบกข้าวสารมาด้วยข้าวสารนะที่เมืองไทยอ่ะแม่ทานข้าวที่บ้านอ่ะมันอร่อยอร่อยคุณผู้ชม ที่นี่นะข้าวหอมมะลิก็มีแต่ว่ามันไม่มีความนุ่มเท่ากับข้าวในเมืองไทยข้าวที่เมืองไทยที่แม่ทานที่บ้านเนี่ยนะอยู่ข้างนอกนะคือแบบหุงเสร็จแล้วไม่ได้อุ่นอะไรเงี้ยอยู่นอกบ้านอ่ะอยู่นอกหม้อข้าวนะคะแล้วเรานํามาทานมันก็ยังนุ่มอยู่แม่ใจคอแม่เนี่ยจะแบบแบกข้าวสารมาด้วยเลยแต่ว่าน้ําหนักมันไม่ได้เพราะว่าข้าวสารที่นี่ก็ไม่เหมือนกับข้าวสารที่ซื้อที่เมืองไทยยี่ห้ออะไรนะ คุณยายบอกว่ายี่ห้ออะไรไม่รู้แต่ดีมากๆคุณชมจ๋าก็เนี่ยค่ะคือของที่ของใช้ในครัวที่แม่ซื้อมาเดี๋ยวแม่ก็จะจัดเก็บใส่ตู้ให้เรียบร้อยลืมไปอีกนิดหนึ่งที่ขาดไม่ได้ลืมไปถุงหนึ่งที่ขาดไม่ได้สําหรับคนไทยนะเวลาไปเมืองไทยก็ต้องมีซื้อยากลับมาแม่ก็ซื้อยายาเรียกว่ายาสามัญประจําบ้านอย่างยาสามัญประจําบ้านที่นี่าก็จะมีขาย จำกัดอะถ้ายาที่มันแรงกว่าหรือยาอะไรที่มันเฉพาะเจาะจงกว่าเราจะต้องไปพบแพทย์ก่อนเราถึงจะซื้อยานั้นได้ยาคาดยาธาตุน้ําขา,า,า,ขาวตากระต่ายบินชวนป่วยปีแปรกอลูกกระตันยูเพราะว่าเราอยู่ที่นี่บางครั้งอากาศแห้งไอหรือว่าอาจจะติดโควิดติดหวัดในเบื้องต้นมีอาการไอแม่ก็นี่ชวนป่วยผสมกับฟ้าทลายโจรแต่แม่ไม่กล้าเอาฟ้าทลายโจรเข้ามานะเพราะว่ามันเคยมีข่าวว่า มีคนเนี่ยพกฟ้าทะลายโจรเข้ามาแล้วโดนจับแม่เลยแบบฝังหัวเลยว่าเฮ้ยถ้าเอาฟ้าทลายโจรมาแล้วเกิดโดนจับหรือว่าโดนคน้นหรือว่าอะไรเงี้ยมันจะวุ่นวายเพราะฉะนั้นแม่ก็เลยเดี๋ยวตัดใจเอาไปซื้อฟ้าทลายโจรที่ตลาดไทยซึ่งที่นี่มีขายและแน่นอนขายกว่าที่แพงที่เมืองไทยแต่ว่าสบายใจกว่าแล้วก็ซื้อแซมบัคมาให้อพอลโลสําหรับในฤดูร้อนที่จะถึงนี้มันก็จะมียุงมีมแมลงก็เดี๋ยวเผื่อมแมลงจัดต่อยเขาแม่ก็ซื้อมา แล้วแม่ก็ซื้ออันนี้อีกจ้ะยาดมนี่เชอเอมเป็นยาดมที่แบบแม่ชอบกินธรรมชาติเพราะว่าแม่เนี่ยพอเริ่มอายุเยอะเนี่ยบางครั้งเนี่ยนะมันต้องการยาดมมากเลยนะบางครั้งทํางานเยอะก้มๆเงยๆก้มๆเงยๆมึนๆน,นะแม่แบบรู้สึกว่าเอ้ยมันวิววิวอะแม่ดมยาดมขึ้นไปดีขึ้นเยอะเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยยาดมเป็นอะไรที่แม่ต้องซื้อติดตัวฝรั่งไปดมยาดมนะคุณผู้ชม แม่งัดมาดมนี่เขาเอ้ยอะไรไอ่ะอยู่ดมอะไรอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าเขาได้ลองดมแล้วเขาก็จะชอบอย่างเจมส์เนี่ยได้ทดลองดมจะดมนี่ติดใจเลยนะเพราะว่ามันสดชื่นเนาะก็เนี่ยซื้อยดมมาแค่นั้นเองอ๋ออีกอย่างนึงนี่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 ข้างในนี้คืออะไรรู้ไหมคุณผู้ชมคือปลาสลิดแม่จะซื้อปลาสลิดมาทุกปีปลานี้เอาเข้าได้นะคะปลานี้ไม่ผิดกฎหมายเอาเข้าได้ปลาสลิดของแม่เนี่ย ก็จะทอดมาให้เรียบร้อยแม่ไปซื้อที่อยุธยานในตลาดตอนที่ไปทานกุ้งแล้วแม่ก็ซื้อปลาสลิดมาแล้วก็ทอดมาเลยแกะแล้วก็ทอดมาให้เรียบร้อยแล้วก็ใส่ช่องฟรีซแล้วแม่ก็เอามาส่วนเวลามาอยู่ที่นี่แล้วเนี่ยจะทานแม่ก็จะนําออกมาทานแล้วก็ใส่กระทะหรือใส่ในแอร์ไฟร์คุณผู้ชมรู้ไหมปลาสลิดเนี่ยถ้ามาอยู่อเมริกาเนี่ยคือเวลาที่คนไทยเขาขายในตลาดไทยขายนะตัวเล็กอร่อยไม่เท่าเพราะฉะนั้นแม่พบปลาสลิดมาด้วยนะคะอีกหนึ่งอย่าง นั่ไม่มีอะไรแล้วเดี๋ยวแม่ก็จะเก็บของทั้งหมดนี้เข้าตู้เป็นอันเสร็จกันข้าวของที่เอามาจากเมืองไทยนะคะที่ที่ออกบำลังกายของแม่ ก็น่าจะเข้าท่า แฮนครีมนี้ดีจริงๆน่าใช้มากคริสต์มาสผลิตภัณฑ์เทโจโดูดูดถูกอะห้าเก้าเก้าแฮนแอนบอดี้ครีมน่าใช้หมดทุกอย่างเลย น่าใช้อันนี้ตัว,วจะดีบ a ร์ s ซอ t ยาสีฟันดูดูดูราคาอนุญาตให้ตัวเองกินได้วันละหนึ่งเม็ดนี่ของชอบอันนี้อร่อยสตรอเบอรี่กรีนทีอันนี้น่าจะอร่อยสุดน่าสนใจมากไอศครีมวาน,นิลลาช็อกโกชิพช็อกโกชิพ อนุญาตให้ทานได้วันละหนึ่งเม็ดหนึ่งชิ้นอันนี้อร่อยอร่อยอัน a l ล h ี Is it everything, all you want to say, what you think, this is all you I'm gonna You want everything? Yeah, put it over there. Okay, it's so yummy. แดงคิวลีลายเยอะจังเลย mm hmm. น่าทานจาก,กว้ก็มาโหสงสารจากกั้จะกู้ก็ไดเอทเนะจาก,กัก้นะกกนะเรียปกัก <Okay. S 1> กินข้าวไปแล้วจากกั้กินข้าวไปแล้วนะครับโอ้โหคารวะค้าน้อยขอคารวะคาวะ เสร็จแล้วลองไอศครีมน่ารักนี่คือที่หมอบอกตอนที่แบบตอนนี้แม่ทันยาก็ยังควบคุมน้าหนักอยู่นะคะควบคุมอาหารหมอบอกว่าไอศครีมมาทานได้แต่ทานในปริมาณน้อยนี่เพเอโจนีจ่ตอบโจทย์มากเพราะว่าเขามาเป็นคนเล็กๆคุณผู้ชมดูเห็นไหมอ่าไหนก่อนดีลิ้นได้นี่แค่นี้เองทานแค่นี้อย่างนี้ได้หมอบอกอย่างนี้ได้ แต่เมื่อก่อนแม่ทานนะเบิ่อเริ่มโหนจะกลัวกินไม่ได้แต่พูดที่ตะกาจริงเนาะอยู่ว่าเราทา c ไอศครีมน่าไปอยู่บ่อยอร่อยปริมาณแค่นี้พอแล้ว พอให้แบบได้มีของหวานล้างปาก